เหมือนลิงไหม ดูปอกดูหน้าปอกอะปอกให้เหมือนลิงเลยพี่พัทยาครับ แล้วทำไมต้องเอาเปลือกออกหมดเลยเหรอคะ จะกินหมดใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ลิงกินกล้วย อร่อยไหมคะ อร่อย กินหมดใช่ไหม
เฮ้ยทำมาแล้ว
มันมีขี้เกียจ
ไม่ทำไม่ท
ดูคนกินกล้วย อร่อยอ่ะ เออ อร่อยเลย
นมก็กินไม่หมด
ดูกล้วยเดี๋ยวดูกล้วย เราดูกล้วยเลยกล้วยคุณนายที่กินหมดไหม
ำกินกล้วยอยู่
ดูท่ากินกล้วย นี่เหมือนลิงเลย
โอ้โหพอลิงกินกล้วยเหรอ่ะ
น้ำมาน้ำมาทำดิทำดิ
นี่ดูแม่ลิง
เออถ่ายแม่ลิงด้วย
ให้ลูกลิง อ้าว แล้วพ่อลิงอยู่ไหนอะ
อืมหายไปไหนเลย
นี่เปล่า
นี่ไงพ่อลิงอยู่นี่
ไหน
อยู่นี่
เอาพ่อลิงอะ
นี่เหรอ
เออใช่ใช่
เร็วๆเดินไปอาบน้ำให้ลูกชายได้แล้ว
พ่อลิงยังหลองเลย
แบ่งให้ลูกลิงแล้ว
เออ พ่อลิงอ่ะ
เขาเรียกอะไรนะน้องพาว
นั่นน่ะ
บานาน่า อันนี้มันกล้วยหอมนะคะ กล้วยหอมก็บานาน่าเหรอ
บานาน่าหอม
บานาน่าหอม ถ้ากล้วยน้ำว้าล่ะ
บานาน่าว้า
เออ
นี่ไงชอบกิน
พี่พัดเร็วๆเนี่ยกินให้หมด
อะไรนะ
ต้องลืมป๊าป๊า
อีกสองชิ้นเนี่ย พี่พัดเอาอีกสองชิ้นเนี่ยเนี่ยใส่ถ้วยเลยเนี่ย
อิ่มแล้ว
เนี่ยเหรอคนจะโตไปเงี้ยเหรอ
เอาถ้วยหน่อยสองชิ้นนะ
สองชิ้นให้พัดกินไปเลยเนี่ย
อืม
นี่อะไรนะพี่พัด
เออ
แซลมอนญี่ปุ่น
ไหนกินจะหมดแล้วเหรอกล้วยอ่ะไม่เอาครับอ่าเก็บขึ้นมาน้องพาว
ย่า
เก็บดีๆพา
เน่ถอยดิ แกไปใส่บาตรนั่นญาติเรียก
ไปก็บอกแล้วบอกว่าญาติคอยอาบน้ำ
นี่ลิงตัวที่สาม
คนเดี๋ยวนี้เลยกลายเป็นคนพิการเดินไม่ได้ต้องใช้วีลแชร์แต่เธอเรียนรู้ความจริงของชีวิต แล้วก็สู้กับมันนะ สิ่งนี้ครับเป็นหลอดของเล่นนะของเด็กนะ
ไหนหมดยังกล้วยอะเฮ้ย ไม่หมดเลย
แม่เก็บกล่องไหม
มันเก็บ
อันนี้น้องพากินอะไรหมดเนี่ย
ป้าป้าพัดกินอีกอย่างหนึ่งอะ
ไหน
ซื้อให้ซื้อหนังอยู่
หมดเลยเหรอ
มานานา
แล้ว banana ล่ะ banana banana หอม banana หอม
กินนี่ให้มานั่นนะป้าป้าเดือดร้อนอีก
โอ้ ยเนี่ยต้องตีคนไหมเนี่ย มาเลยมาทำโทษเลย เฮ้ย มันหนีไปแล้ว มันหนีไปแล้ว ไปกินกล้วยให้หมดเลย